ล่าสุด หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกสิบเจ็ด คนละหมื่นจ่ายก้อนเดียวจบ ทยอยใช้หรือใช้ครั้งเดียวได้เลย สองพันหนึ่ง บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนกลุ่มนี้รอรีบฟังด่วนสวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลข่าวสารในวันนี้เกาะติดสำหรับการแจกเงินจากทางรัฐบาลชุดใหม่ซึ่งนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้ออกมาแจ้งข่าวอัปเดตล่าสุดสำหรับข่าวดีพ่อแม่พี่น้องคนไทยเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทได้เร็วกว่าที่แจ้งไว้และจะได้รับในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมไปถึงเงิน หนึ่งหมื่น บาทก้อนนี้สามารถใช้ทีเดียว หนึ่งหมื่น บาทเลยได้สำหรับวันนี้นะคะอัปเดตข่าวสารล่าสุดข่าวดีคนไทยรวมไปถึงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนกลุ่มนี้รอเลย สองพันหนึ่งร้อย บาทฟังพร้อมๆกันค่ะก่อนรับฟังข่าวสารฝากทุกท่านเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะพลาดกันไม่ได้เลยสำหรับข่าวดีพ่อแม่พี่น้องคนไทยทุกท่านนะคะซึ่งล่าสุดนะคะทางนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้ออกมาแจ้งข่าวดีนะคะว่าจะได้รับเงินพร้อมกันทั่วประเทศนะคะสำหรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเริ่มนะคะในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ซึ่งเงินในส่วนตรงนี้ก็ถือว่าเป็นวงเงินที่เยอะเลยทีเดียวซึ่งสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่มีครอบครัวใหญ่นะคะและมีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปมีครอบครัวหลายคนนะคะได้รับกันคนละหมื่นก็ถือว่าเป็นเงินที่เยอะเลยทีเดียวและเงินในส่วนตรงนี้นะคะทางเพื่อไทยทางนายกรัฐมนตรียืนยันแน่นอนชัดเจนว่าจะจ่ายก้อนเดียวไม่มีแบ่งจ่ายและข้อมูลล่าสุดนะคะสามารถใช้ทีเดียวก็ได้นะคะสำหรับวงเงิน หนึ่งหมื่น บาทคุณพ่อคุณแม่สามารถใช้จ่ายเป็นเงินก้อนเดียวได้นะคะในส่วนของรายละเอียดนะคะว่าสามารถซื้ออะไรได้บ้างก็ต้องรอ มาตรการนี้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะที่ใช้ไม่ได้ก็คือเกี่ยวกับการพนันและแอลกอฮอล์นั่นเองนะคะ ส่วนอย่างอื่นนะคะไม่ว่าจะเป็นทองหรือโทรศัพท์มือถือที่คุณพ่อคุณแม่สอบถามกันเข้ามาว่าจะสามารถใช้ซื้อได้หรือไม่นั้นนะคะ ในส่วนตรงนี้รอรายละเอียดเพิ่มเติมทางช่องคิดว่าได้นะคะ ในส่วนของกลุ่มที่ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทนั้นนะคะ จะเป็นกลุ่มที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไป แต่ก็มีหลักเกณฑ์เงื่อนไขนะคะว่าต้องใช้ในรัศมี สี่ กิโลเมตรตามทะเบียนบ้านนะคะ รวมไปถึงนะคะก็ใช้ให้หมดภายใน หก เดือน ในส่วนของการใช้ให้หมดภายใน หก เดือนก็ถือว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยเลยนะคะ เพราะถ้าใช้ได้ก้อนเดียวหรือใช้ซื้ออะไรที่มันเป็นราคาหลายพันบาทนะคะ ก็สามารถใช้หมดอยู่แล้วนะคะ และในส่วนตรงนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องก็คิดกันไว้เลยนะคะ ว่าจะนำเงินในส่วนตรงนี้ไปใช้อะไรกันบ้าง โดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องที่เป็นครอบครัวใหญ่นะคะ มีหลายคนนะคะ ได้หลายหมื่นกันเลยทีเดียวนะคะ ถือว่าเป็นของขวัญชุดใหญ่ไฟกระพริบครั้งนี้นะคะ เป็นรัฐบาลที่แจกหนักใจปั้มจริงๆ และก็แจกจริงด้วยนั่นเองนะคะ และก็จะมีนโยบายที่ทางพรรคเพื่อไทยได้ให้ไว้อีกนะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะ ทางรัฐบาลใหม่ก็ยืนยันว่าจะเร่งทำทันทีไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำมันนะคะ ค่าน้ำค่าไฟ รวมไปถึงนะคะ นโยบายที่ทางพรรคเพื่อไทยให้ไว้นะคะ แรงงาน หกร้อย บาท รวมไปถึงนักศึกษาปริญญาตรีจบใหม่ สองพันห้าร้อย บาทสำหรับเงินเดือนรอฟังข่าวดีกันได้เลยนะคะ ซึ่งประเทศไทยก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแน่นอนนะคะ ฟังข่าวดีเงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นบาทกันไปแล้วนะคะมาถึงการอัปเดตล่าสุด
สำหรับวันนี้นะคะมาอัปเดตข่าวสารเงินดิจิทัลล่าสุดนะคะย้ำกันอีกครั้ง มีการแจ้งจากทางนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้นะคะว่า
เงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนกันบ้างนะคะสองพันหนึ่งร้อย
จะจ่ายจริงๆในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์
บาทที่คุณพ่อคุณแม่จะ ได้รับกันในวันที่หนึ่งตุลาคม
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหกก็ถือว่าเป็นงวดสุดท้ายแล้วที่ทางรัฐบาลจะจ่ายเงินย้อนหลังให้กับกลุ่มผู้ที่อยู่ในกลุ่มอุทธรณ์นะคะที่ยื่นอุทธรณ์ผ่านนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ได้ มี แนวโน้มว่าจะจ่ายในช่วงสงกรานต์นะคะ ก็ถือว่า เร็วกว่าที่ ให้ข่าวไว้นะคะ
และ
ถึงสองเดือนนะคะ
ได้ทำการยืนยันตัวตนภายในวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เท่านั้นนะคะ กลุ่มนี้ย้ำด่วนนะคะ ยังไม่ได้ไปยืนยันตนให้รีบยืนยันตัวตนภายในวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ท่านจะได้รับเงินย้อนหลังสำหรับเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคถึง หก เดือนเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งได้รับเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคย้อนหลังนะคะ ตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนกันยายนนะคะ หก เดือนก็ หนึ่งพันแปดร้อย บาท รวมของเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปด้วยนะคะ ก็อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย บาทสูงสุดเลยนะคะและถ้าท่านนะคะไปยืนยันตัวตนไม่ทันภายในวันที่ ยี่สิบหก และยืนยันตัวตนภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปก็จะไม่ได้สิทธิเงินย้อนหลังแล้วนะคะจะได้รับเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคแค่ สามร้อย บาทต่อเดือนหลังจากเริ่มใช้สิทธิในเดือนถัดไปนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านแจ้งข่าวสารอัปเดตล่าสุดกันไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะก็ถือว่าช่วงนี้มีแต่ข่าวดีๆนะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่เตรียมรอรับเงินรอบแรกกันแล้วนะคะเงินสงเคราะห์คนจนบัตรผู้สูงอายุผู้ที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะคะจะได้รับเงินในวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้รอบแรกรับเงินสูงสุดคนละหกร้อยบาทเตรียมรอกันเลยอย่าลืมนะคะว่าต้องผูกพร้อมเพย์ภายในวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เท่านั้นถึงจะได้รับเงินรอบแรกในวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะได้ย้ำเตือนคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุมาอย่างต่อเนื่องนะคะก็อย่าลืมไปผูกพร้อมเพย์เพื่อรอรับเงินกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็มาอัปเดตข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะมีความคิดเห็นกันอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปนี้ได้นะคะคลิปนี้ทางช่องขอตัวไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ